สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมาแนะนำนะครับ เป็นก้อยเห็ดนะครับ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ เริ่มแรกเราจะต้มให้สุกก่อนนะครับ ต้มจนเดือดครับ จนมั่นใจว่ามันสุกนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้พาไปเที่ยวไสเลยนะครับ เนื่องจากช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็เลยบ่ได้พาไปเที่ยวไสนะครับ ครับผม สุกแล้วเราก็จะไปปรุงกันนะครับ ปรุงรสเลยครับ นี่สุกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ ผงนัว ตามด้วยพริกผงนะครับ หรือพริกป่นนะครับ มักรสจัดๆก็ใส่หลายๆนะครับ แล้วแต่มักนะครับ แล้วแต่ชอบ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ถ้าจะซอยหอมแดงใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมบ่ใส่นะครับ หรือใครจะมีหอมผักชีก็ใส่เพิ่มก็ได้นะครับ ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายครับ น้ำปลาร้า ใส่พอมีกลิ่นนะครับ ขาดไม่ได้ครับ มะนาวครับ หอมมะนาวครับที่นี่ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไผจะใส่หอม ผักชีหอม ใส่เพิ่มได้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงก็จะได้เข้ากันนะครับ ครับผม สำหรับเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆนะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปชิมก่อนนะครับ สวัสดีครับ